โอ้ยห้องมืดซะขนาดนี้ถ้ามีแสงสว่างนะจะทำให้ฉันเห็นอุปกรณ์บนห้องฉันได้อย่างเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่การมองเห็นเท่านั้นนะแสงสว่างยังทำให้ฉันเห็นสิ่งสีต่างๆรอบๆตัวของฉันด้วยไม่ว่าจะเป็น กระดาษสีแดงดินน้ำมันสีเขียวดอกไม้สีเหลืองหรือจะเป็นน้ำสีครามในแก้วบีกเกอร์นี้เด็กๆทั้งหลายรู้ไหมว่าเราสามารถใช้สิ่งของรอบตัวของเราเนี่ยนะนำมาสร้างสีสันได้ทั้งหมดนำมาผสมกันไม่ว่าจะเป็นดินสอสี กระดาษแข็ง หรือว่าจะเป็น เจ้าไฟฉายนี้นำมาผสมกันให้เกิดสีที่น่าประทับใจยิ่ง <laughs> โจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆใช้อุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะนี้นำมาผสมสีกันให้ได้สีขาวใครสามารถผสมสีให้ได้สีขาวหรือใกล้เคียงสีขาวที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย ฉันมีคำใบ้ให้ ฟังดีๆนะ ความมหัศจรรย์ของรุ้งกินน้ำ
โอ้โห การทดลองเกี่ยวกับสีสันอย่างนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปะนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ทักษะทั้งสองอย่างอย่างเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งอาจจะดูเป็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะรวมกันได้ แต่มิสเตอร์เฉลียวก็รวมกันเป็นการทดลองที่ท้าทายได้นะครับ และตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนะครับน้องๆ เราไปพบกับคณะกรรมการที่จะมาให้คะแนนกับเราทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรก ดร.บันทิกา อาดิกุลบูเชอร์ สวัสดีครับ และท่านที่สองนะครับ ดร.พันวงศ์คุณธนวัฒน์สวัสดีครับ
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ทำให้เป็นสีขาว
เฮ้ย
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นสีขาว
แต่ด้วยเถอะ แสง
ครับ
เดี๋ยวฝุ่น
มองไม่เห็น
ครับผมก็จริงๆก็ตาม
กระป๋องที่บุบ
แล้วก็
ใช้
ผ่านไปแล้ว2 นาทีครับ
เดี๋ยว
ผมต้องจับลง
อันนี้อันนี้เป็นแม่สี อันนี้คือใช้ยังยืด สี
แดง
สีแดง
ผมต้องจับลง
อันนี้คืออันนี้เป็นแม่สี อันนี้คือ ใช้ยังยืดยังยืดไหนยังยืด
1 นาทีสุดท้ายแล้วครับ
สะท้อนแสงทุกสีออกจากตัวมันแล้วทำให้เกิด
ทำให้ทำพวกนี้เป็น นี่
เอาสีเขียวไฟสีเขียว
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เดี๋ยวเราไปฟังการนำเสนอการทดลองจากน้องๆทีมวิทยาศาสตร์ชิวๆเริ่มเลยครับ
เปิดก็เราพอเอามารวมกันแล้ว ประมาณตรงนี้ครับ มันจะเป็นแสงสีขาวอยู่เนี้ยครับ
ครับ
ก็คือพอเอาแสงมารวมกันนะครับ
ครับ
มันจะกลายเป็นสีขาว ใช้สีที่เป็นแม่สีของแสงคือสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวครับเอามาฉายรวมกันที่จุดจุดหนึ่ง
ครับผม
ตอนแรกพวกเราคิดว่าแค่ว่าเอามาทับกันแล้วมันน่าจะได้เป็นสีขาวไปเลยครับ แต่ผมทดลองแล้วมันไม่สำเร็จผมก็เลยลองแยกออกมาดูครับ แล้วก็ปล่อยให้สีของแสงมันมาผสมกันเอาเองครับแล้วก็ได้เป็นสีขาว
ครับผม อันนี้คือน้องรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่ามันเป็นสามสีนี่เป็นแม่สีของแสงหรือเปล่าฮะ
รู้อยู่แล้ว
รู้มาจากไหนเนี่ยรู้จากเรียนที่โรงเรียนหรือเปล่า
เรียนในห้องเรียนนะ
ทำไมถึงเลือกใช้แต่กระดาษแก้วกับไฟฉาย มีอุปกรณ์ตั้งเยอะแน่
ก็ไม่อยากทำการทดลองที่มัน
อากาศ
สิ่งที่ดรเฉลียวเนี่ยเขาบอกก่อนที่เขาจะมาเนี่ยคือว่า รุ้งเจ็ดสีมหัศจรรย์นะหรือว่าอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ละผมก็เลยคิดว่ามันต้องเกี่ยวกับสีที่เขาให้มาแน่นอน ผมก็เลยเอาวงกลมเนี่ยมาตัดกระดาษแล้วทำเป็นแบบนี้
ครับแล้วนี่เราใช้กี่สีเนี่ย
ใช้เจ็ดสี
เจ็ดสีเหมือนสี เจ็ดสีเหมือนสีรุ้งเลย
บ้างครับ
มี ม่วงค่ะน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เพราะว่าการที่เกิดสีขาวเนี่ยเกิดจากการที่แสงทั้งเจ็ดสีเนี่ยมารวมกัน
ครับผม
แต่ว่าหากเราใช้สีมาระบายทับกันเนี่ยจะเป็นสีดำเพราะนั่นคือสีของศิลปะแต่ถ้าเป็นสีของแสงเนี่ยนำมารวมกันจะกลายเป็นสีขาว
อันนี้น้องระบายสีไหนให้มันพิเศษหรือเปล่าครับอันเนี้ย
ไม่ค่ะ
คือเรายังไงให้มัน
คือเราเนี่ยต้องพยายามควบคุมให้มันเท่ากันทุกอย่างเพื่อให้ผลการทดลองเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนไป
โอเคครับ แล้วทำไมเวลาเราหมุนเราทำไมเราถึงเห็นเป็นสีขาวได้เพราะจริงๆมันก็แค่มันก็เป็นสีแยกๆกันหมด
อ๋อเพราะว่าการที่เราปัดเร็วๆเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นภาพหลอกตาเรา
ภาพหลอกตา
ให้เหมือนว่าไอ้จุดสีฟ้าๆหรือเส้นสีฟ้าเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมและทุกอันมารวมกันเป็นจุดเดียวทำให้เกิดเป็นแสงสีขาว
โอเคครับ
บางคนคงงงว่าน้ำเนี่ยเคยได้ยินมาว่าน้ำเนี่ยมันสะท้อนแสงออกมากลายเป็นรุ้งเจ็ดสีแต่ถ้าเราเอามาดูกี่ทีเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยมันก็ยังเป็นสีใสๆเหมือนเดิมนั่นเพราะว่าแสงเนี่ยเข้าไปในน้ำแล้วกระจายออกมาเป็นเจ็ดสีให้เราเห็น
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลองทำเหมือนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เอาไฟฉายมานี่ก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้เราลองดูแล้วแต่ว่าคำที่ดรเฉลียวก่อนบอกอ่อนไปเนี่ยเขาบอกเกี่ยวกับเจ็ดสีเราก็เลยทำอันนี้ค่ะ
เรามาดูกันว่าคณะกรรมการทั้งสองท่านจะให้คะแนนน้องๆแต่ละทีมทีมละกี่คะแนนเริ่มจากทีมวิทยาศาสตร์ชิวๆก่อนเลยครับ
ก็สำหรับทีมวิทยาศาสตร์ชิวๆนะคะ พอทำออกมาแล้วเนี่ยรวมแสงแล้ว present ได้เห็นสีขาวจริงอย่างตามที่โจทย์เนี่ยกำหนดมาให้นะคะ แล้วก็พอเหมือนกับรู้แนวมา เด็กๆก็จะมุ่งตรงไปที่คิดว่าน่าจะใช่เลย แล้วก็เริ่มทำการทดลองเลย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ได้วางของไว้ให้เยอะแต่ว่าน้องๆก็เลือกที่จะลองทำที่ไฟฉายแล้วก็เอากระดาษมาห่อๆแล้วก็ร่วมมือกันสามัคคีกันดีนะคะช่วยกันฉายตรงนั้นฉายตรงนี้แล้วก็เหมือนกับว่าวิธีการนำเสนอก็เด็กๆไม่รู้อาจจะยังอายๆนิดนึงหรือเปล่าแต่ว่าก็ได้คำตอบตามโจทย์ที่ต้องการมีให้4ค่ะ
4 คะแนนนะครับ
ต้องขอชมเชยน้องๆนะครับจริงๆทั้งสองทีมเลยนะครับผมในเรื่องของผลการทดลองเนี่ยใช้ได้เราเห็นอยู่แล้วว่าผลการทดลองประสบความสำเร็จนะครับผมเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์น้องก็มีความเข้าใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของการผสมสีของแม่สีแสงถูกไหมครับคือจุดเด่นของทีมนี้เนี่ยคือตรงที่ว่าเมื่อกี้อาจารย์สังเกตเห็นมาถึงปุ๊บจับไปฉายเลยใช่ไหมครับคือน้องใช้ทรัพยากรน้อยใช้เวลาในการทำทดลองน้อยเพื่อให้ได้ผลสำเร็จขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพบวกกับความโชคดีของเราด้วยนะครับน้องอาจจะรู้อะไรมาบ้างแล้วมีความรู้พื้นฐานที่ดีนะครับผมมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการก็เลยทำให้น้องแก้ปัญหาได้รวดเร็วนะครับคืออย่างที่บอกคืออาจจะเป็นนิดนึงในเรื่องของการนำเสนอผลงานนะครับผมอาจจะดูอายๆไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ให้คะแนนน้องนะครับไป4คะแนนครับเท่ากัน
4 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการทดลองครั้งนี้นะครับทีมวิทยาศาสตร์ชิวๆได้คะแนนรวมไป8 คะแนน เอาละครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว1ทีมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังการให้คะแนนจากคณะกรรมการนะครับว่าจะให้ทีม Octopus Science เท่าไหร่เชิญอาจารย์ครับ
ค่ะสำหรับทีมOctopus Science นะคะ ก็ทีมนี้เนี่ยเด็กๆดูตอนแรกเนี่ยจะเหมือนกับ แบ่งกันอยู่เป็นสองกลุ่ม มีเพื่อนสองคนลองทดลองด้วยไฟฉาย แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ก็เอ๊ะเฉลียวใจจากที่มิสเตอร์เฉลียวเมื่อกี้พูดว่า
ครับ
คำใบ้คือรุ้งกินน้ำใช่ไหมคะเขาก็จะมีการแบบเอาสีมาระบายนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับ ผลการทดลองแล้วก็เอามาติดกับพัดลมปั่นออกมาได้สีขาวเหมือนกัน เหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยคือได้บอกเหตุผลดีมากๆเลยนะคะ มีความสามารถในการ present สูงมากนะคะ ก็นอกจาก ช่วยกันท้วงติงนะคะ มีความ มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คิดรอบคอบนะคะ สรุปก็จะให้คะแนน
ได้ไป
5 ค่ะ
5 คะแนน
ทั้งสองทีมเก่งมากนะครับผมทีมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเรื่องของผลการทดลองเนี่ยสามารถทำการทดลองประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำได้แค่วิธีเดียวนะครับทำได้2วิธีเลยใช่ไหมนะครับมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างดีนะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของทีมนี้น้องเนี่ยจะเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับว่าเราลองใช้อุปกรณ์ที่หลากหลายดูเพื่อให้ได้คำตอบหลายๆแบบซึ่งก็ดีต่างกันน้องนอกจากจะมีความรู้ที่ดีแล้วนะครับผมยังสามารถนำเสนอได้ดีด้วยก็เลยให้คะแนนไป5คะแนนนะครับผม